ช่องน้องกาแฟ My Happy Time Time สวัสดีจ้า น้องกาแฟสวัสดีจ้า น้องตาแฟสวัสดีจ้า น้องตาแฟง่วง ถอนหายใจ อ้วก สวัสดีจ้า น้องห่างหายไปนาน น้องเป็นฮีท น้องเป็นฮีทน้องผสมไม่รู้จะติดหรือเปล่า หมาโลกส่วนตัวสูง หมาขี้งอน พูดนิดพูดหน่อยก็ไม่ได้ มึงทำอะไรกูเลยอ้วน กูอะไรงอนดิ ทายหยังหนังตัวนี้ ทายหยังบอกว่าละทายละทาย คนแค่หน่วงนอนดู อีเจ้าก็เจ้าทายเด้อบ่ะ อีเจ้าก็เจ้าทายเด้อบ่ะ งับหัวอัตบาทได้นี่ ตาแดงแดง ตาแรงแรง ยาย หมาขี้งอน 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 เมื่อหมาง่วง จับมือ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  หน้าเธอเหมือนไร้ความรู้สึกเลยนะอ้วน สำหรับวันนี้ช่องน้องกาแฟ My Happy Time Time สวัสดีทุกคน ตื่นก่อน บ๊ายบาย